จากกรณีที่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นเส้นตายที่ทางการไทยได้กำหนดให้ชาวกัมพูชาที่รุกที่ดินในบริเวณบ้านหนองจาน อำเภอเมืองสระแก้วต้องออกจากพื้นที่ โดยกำหนดเส้นตายแรกคือวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด แต่ในเวลาต่อมาได้มีการกำหนดเส้นตายใหม่เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด โดยมีเหตุการณ์ที่ทหารตรึงกำลังและมีมวลชนทั้งสองฝ่ายมารวมตัวกันที่บริเวณใกล้เคียง โดยเมื่อวานนี้นายวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันประกาศหน้าด่านหน้าจุดตรวจ สี่สิบ บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ว่าถ้าภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด เวลา สิบสามนาฬิกา เจ้าหน้าที่ไม่สามารถผลักดันชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่บ้านหนองจาน หนองหญ้าแก้วได้ ตนจะนำมวลชนเข้าไปไล่ชาวกัมพูชาด้วยตัวเอง ถ้าทหารตำรวจขัดขวางจะเกิดการนองเลือดแน่นอน แต่ถ้าภายใน สิบสามนาฬิกาเจ้าหน้าที่สามารถผลักดันชาวกัมพูชาออกจากแผ่นดินไทยได้ ตนจะพามวลชนกลับ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที มีรายงานว่านายวีระได้นำมวลชนบุกฝ่าทหารลุยไปที่หมู่บ้านหนองจาน ทำให้เกิดการชุลมุนเล็กน้อย ซึ่งต่อมามีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้มวลชนบ้านหนองจานที่นำโดยนายวีระผ่านเข้าไปได้ อ้างพื้นที่กฎอัยการศึกและเป็นพื้นที่อันตราย อีกทั้งทางฝั่งกัมพูชามีสไนเปอร์ จึงต้องล่าถอยออกไป ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวไปพูดคุยที่สภ.โคกสูง
ดูจากกล้องดูจากกล้อง
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้กองกำลังบุรพางัดกฎอัยการศึกคุมพื้นที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว ขีดเส้น ถนนสีเพนเป็นแนวรักษาความสงบ ห้ามพกพาอาวุธ ห้ามใช้เครื่องมือขยายเสียงโดยพลการ หลังจากที่ชาวกัมพูชาเข้ามาก่อจลาจลในพื้นที่